จากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างเป็นปกติ นักเรียนในพื้นที่จึงขาดโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ
บอกเขาว่าอย่าทำโรงเรียนหนูเลย เพราะว่าหนูไม่มีที่เรียนแล้วค่ะ
แล้วเพื่อนๆในโรงเรียนรู้สึกเหมือนเราไหม
รู้สึกค่ะ
เหรอ อืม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 
แล้วทำไงต่อทีนี้
ยังไม่ทราบอีกค่ะ
วันนี้ต้องแทรกเรื่องด่วนนะครับ หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ผู้ก่อความไม่สงบ บุกเข้าไปยิงผู้อำนวยการและก็เพื่อนครูในโรงเรียนบ้านบางโงในอำเภอบายอจังหวัดปัตตานี เสียชีวิต
ได้ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างเป็นปกติ นักเรียนในพื้นที่จึงขาดโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการต้องเร่งพัฒนาตนเองเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้จัดโครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา เพื่อทำการสอนเสริมให้แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพทางวิชาการให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ได้มีโอกาสในการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในการใช้ชีวิตร่วมกันและเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และในอนาคตโครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อขยายผลการดำเนินงานไปยังพื้นที่อื่นๆให้ทั่วถึงมากขึ้นและต่อเนื่องตลอดทั้งปี โครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้เราขอเป็นเส้นทางหนึ่งที่ร่วมบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาให้แกร่งกล้าเพื่อการพัฒนาสังคมไทยที่ยั่งยืน อนาคตประเทศชาติกำหนดได้ด้วยการศึกษาของเด็กไทย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี วันตาย
รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจนะครับที่อาจารย์จากโรงเรียนดังๆส่วนกลางนะครับได้มาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้แก่พวกเราในครั้งนี้นะครับซึ่งโอกาสทางการศึกษาของพวกเรานะครับเด็กนักเรียน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อาจจะน้อยกว่าจังหวัดอื่นๆอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆนะครับ
ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้เสียสละทั้งเวลาและเสียสละทั้งความสุขส่วนตัวนะคะมาสอนให้กับพวกเราค่ะ
แต่ก็
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ทันจิตราค่ะ นามสกุลหงพยามาจากโรงเรียนสตรีวิทยา แล้วก็สอนวิชาภาษาไทยค่ะ การมาสอนในโครงการนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากและดีใจมากด้วย เพราะว่าได้นำความรู้บางอย่างที่ตัวเองมีประสบการณ์เนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆชาวใต้นะคะ เราก็เข้าใจอยู่ว่าสภาพนักเรียนจากการเดินทางอะไรต่างๆ ที่จะเข้าไปหาแหล่งการเรียนรู้ที่มันครอบรอบด้านเนี่ยจะน้อยนั้นถ้าตัวเรามาได้ถึงแม้จะเสี่ยงภัยสักหน่อย แต่ก็ภูมิใจ
ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าแต่จับไมค์ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที อาศัยว่าความจำดีร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำน้ำอยู่ห้องร้องคาราโอเกะแอคท่าทำเทหน้ากระจกประจำรับตำแหน่งเป็นนักร้องนำทุกครั้งเมื่อยามเพื่อนพ้องเขาขอมา หวัดดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลอยากให้โชว์กี่เพลงละจ๊ะ ขอให้มีดนตรีเปิดมาสู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่ เป็นนักร้องอย่ามีงานเลี้ยงมีโทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมองขึ้นเวทีบ่อยซะจนคล่องบางเพลงร้องแล้วเพลอเต้นก็มี อยู่ที่ทำงานขาดคนสนใจ พอได้จับไม้สงสัยจะดูดี รับแต่เสียงปรบมือมาทุกที จบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ งานปีใหม่วันสงกรานต์หรือที่ทำงานไปทัศนาจรคนเสียงดีเขาจองไม่ก่อนคนลูกคออ่อนต้องคอยเวลา เขาหมดเพลงร้องกันเมื่อไรเวลาจับไม้ก็ใกล้เข้ามา รับเชิญบ่อยจนไม่ ค่อยคลายหน้าร้องไปร้องมาก็เพลอยึดเวที